การเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่านติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ l ลายไอดีมาสเตอร์6มิงหหหหชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาหนะ์หน้า ในสัปดาห์ที่ทั้งเสาร์และศุกร์เลงไปที่ชาวลัคนาราศีกรกฎส่วนดาวพุธและดาวอาทิตย์นะครับก็จะไปอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเรือนอริชาวกรกฎคงจะต้องมีวินัยในเรื่องของการบริหารในเรื่องของรายรับรายจ่ายสักนิดหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ดีผมก็เชื่อว่าคุณจะยังมีเงินมีทองใช้ตลอด นะครับเหตุผลเพราะว่าดาวนะครับยังเอื้อให้มีเงินมีทองเข้ามาตลอดสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎสิ่งละอันพลน้อยนะครับสำหรับการโคจรของดวงดาวตรงนี้ดาวอาทิตย์เองเนี่ยไปอยู่ในเรือนอริไปอยู่กับดาวพุธซึ่งได้ตำแหน่งเป็นประระวังเรื่องเดือดร้อนจากเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงญาตินำเรื่องเดือดร้อนมาให้ฉะนั้นถ้า มีใครมาขอความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ก็ตามให้คิดไว้ก่อนเลยว่าถ้าช่วยไปแล้วเดี๋ยวความยุ่งยากจะตามมานะครับถ้าจะต้องตัดใจเขาเรียกว่าช่วยหรือให้เนี่ยนะครับก็ต้องคิดดูให้ดีนะครับว่าจะไม่จะไม่นําความจุกจิกใจมาให้ภายหลังอันนี้ก็เตือนชาวกรกฏกันตรงๆเหมือนกับจะต้องจุกจิกวุ่นวายวุ่นวอเกี่ยวกับเรื่องญาติหรือเพื่อนอนะไรอย่างเงี้ยนะครับ สัปดาห์หน้าวันจันทร์และวันอังคารเป็น2วันที่อารมณ์หงุดหงิดไม่ค่อยแฮปปี้นักนะครับวันพุธพฤหัสสุขอ่าสบายใจขึ้นเสาร์อาทิตย์มีโอกาสจะได้เดินทางช่วงสั้นๆอาจจะได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดใกล้ๆหรืออะไรก็ตามก็ว่ากันไปนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักนั้นทั้งดาวสุขและเสาต่างก็เล็งไปยังลัคนาราศีกรกฎ อาจจะมีเรื่องให้หึงหวงเรื่องให้ต้องออผมจะบอกว่ายัางไงอาจจะบอกว่าต้องลุ้นทั้งดีใจทั้งหุดหงิดเข้ามาในคราวเดียวกันเช่นมีแฟนมีคนรักอยู่เราก็รักอาเจอกันก็แฮปปี้พอแม่งห่างๆกันไปจะด้วยภารก,กิจหนะ้าที่การงานก็เสือจะเกิดเป็นปัญหามีความหึงหวงมีความระแวงขึ้นมานี่คือการยกตัวอย่างที่ตรงประเด็นที่สุด หรือชาวกรกฎอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิตเขาคนนั้นเป็นคนดีเราก็ถูกใจแต่มันก็มีความระแวงอยู่นิดนิดเช่นเฮ้ยไอคนนี้มันมีเจ้าของอยู่หรือเปล่าวะเฮ้ยไอคนนี้มันเป็นยังไงวะเฮ้ยระหว่างมันคบเราอยู่คุยกับเรามันคุยกับใครอีกหรือเปล่าวะเนี่ยคือชาวลัคนาราศีกรกฎคุณจะเจอแบบนี้นะครับสําหรับสัปดาห์หน้าก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่13 ธันวาเร่ยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่19ทธันวาคมอธิบายความมาถึงตรงนี้นะครับก็อยากจะบอกเพิ่มเติมกับชาวกรกฎอีกสักนิดหนึ่งนะครับดาวพุธไปเป็นประพุธเกี่ยวเรื่องการสื่อสารเกี่ยวเรื่องคำพูดพยายามพูดจาอะไราถนอมน้ำใจคนใกล้ตัวคนรอบข้างไว้สักนิดหนึ่งโดยเฉพาะถ้าเกิดเขาคนนั้นเป็นคู่ครองของ,ของคุณ นะสินแสหมิงก็ขอให้โชคดีสวัสดีครับออกแบบโลโก้โบริษัทต,ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคลให้เหงให้ปังกับสินแสหมิงของแบ้งเมืองไทยสํานักมังกรทองสินแสหมิงของแบ้งเมืองไทยให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งห่วงจุย้ยโงเหง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล